โอ้ คิดว่าเสียงอะไรพี่น้อง เสียงไก่คิดว่าคนทำงาน โอ้ ไอเราก็ดีใจว่ามีเพื่อนซะแล้ว <laughs> ไก่มาจะใส่วะนี่ อ่ะครับสวัสดีครับผมอยู่กับชูลูกอีสานแบ้คโฮซิ่งนะครับ ตืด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 เฮ้ย อะไรวะเนี่ย วันนี้ก็ เชื่อมอีกเหมือนเดิม เชื่อม เชื่อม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 โอ้โห จะเชื่อมอะไรขนาดนี้ สายดินยังติด ที่เดิมนะฮะ ต้องเดินทางมาทำงานแต่เช้า ทุกวัน ทุกวันบรรยากาศดีเทเลอร์ก็ยังไม่เสร็จเลย เอา ผู้ใหญ่เปิดอีกอะ เห็นเราถ่ายคลิปนี่เปิดเลยปุ๊บ โอ้โหมาดู ถ้อยเสียครับ นี่ ยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินถ้อยเสียรถเกี่ยว ดู ดู ดูลึกๆเลย สายพานเครื่อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ใบพัด โอ้โห ดูไดครับ ไดเขาจะใหญ่มากเลยนะ สองจุดเจ็ด อะไรหรอก ไม่รู้เขาดูยังไงครับ แต่ลูกเบลอเลย เดี๋ยวประกอบเสร็จก็จะได้ลองนะครับ นี่ให้ดูลวด L ครับ โอ้โห ผมเชื่อมหมดไป ไปประมาณกี่กล่องแล้วเนี่ย สามสี่ห้าหก เจ็ดแล้วครับเจ็ดกล่องนะครับแปดกล่องนี่แหละ เนี่ยลวด L เชื่อมจนติดมือนะครับ งานเชื่อมอย่างเดียว ตอนนี้ก็เหลือเดินอีกรอบหนึ่งครับ รอบหนึ่งเส้นใหญ่เลยนะ ลาก ตัดใหญ่เลยฟืดฟืดฟืดตอนนี้ L ทั้งหมดนะครับลวด L ทั้งหมด ตัดประมาณสองรอบตัวนี้สองรอบครับ ขวางอย่างนี้ คือเราเนี่ยเราเดินเส้นเล็กไปเลยนะครับ ถักๆแล้วก็ปัด ปัดกวาดให้มันเก็บรอยนะครับ เก็บรอยตะปุ่มตะป่ำแต่ส่วนมากเขาเอาไปกลึงไม่ต้องเก็บรอยอะไรขนาดนั้นครับ เขาจะขูด เขากลึง เงาแวบครับ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า ได้เก้าตัวแล้ว เหลืออีก หนึ่งสองสามสี่เหลืออีกสี่ตัวครับ สี่ตัวเสร็จเลย ว่าได้วันละสองอะ ได้วันละสอง โอ้มัน เชื่อมเยอะนะครับไม่ใช่เชื่อมน้อยๆนะเชื่อมแบบ แบบแบบ อันนี้เลยนะครับ ลึกอะเดี๋ยวผมให้ดูนะ แบบมันลึกมากเลยนะ นี่ <laughs> มันหมดแบบนี้เลยอะดูครับ หมดจนบางจนนู่นอะหลุมไปอีกอะ แต่ตัวนี้ หมดข้างเดียว ฝั่งนู้นเหลือนิดนึง ประมาณนี้ ตัวนี้นะครับทั้งหมดที่กองอยู่ตรงเนี้ย จะเชื่อมทั้งหมดเลย ก่อนจะเชื่อมเรา เตรียมพร้อมก่อนนะครับ อันดับแรกคลุมหน้าเลย ต้องคลุมนะครับ ต้องคลุมหน้านะครับไม่คลุมเจ็บ คลุมให้เป็นแบบนี้เลยเมี้ยวเนี่ย <laughs> ปิดแขนครับ ไม่งั้นแขนถลอกหมด อาหรือเปล่า โอ้โหคือเก่าครับ เชื่อมอีกต่อ ลวดตัวนี้จะเหนียวนะครับเหนียวมาก มาดูผมลากเมื่อกี้นะ นี่ครับจะลากประมาณนี้แหละ ให้มันเป็น สับไปสับมาครับ เนี่ยรอบนี้จบเลย ตัวนี้เชื่อมตัวนี้เสร็จ แล้วมาเชื่อมตัวนี้ลากอย่างนี้ครับ ลากขวางใหญ่มาเลยจบ ดูมันติดอยู่ <laughs> มันหมดแล้วนะแต่ปลายนี้มันติดอยู่ ดึงมา ขีดวับเราไม่ต้องจับครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่หน้ากาก <laughs> ก็เลยไม่ยังไม่กล้าเชื่อม อ่ะ เดี๋ยวใส่หน้า ลากให้พี่น้องดูครับ หมด <laughs> นี่ครับหลักยาว ไว้เจอกันใหม่กันแล้วกันครับ สวัสดีครับ